มันจะเป็นเนินขึ้นเนินชันขึ้นไปเลยเนาะ
มันอยู่ในป่าไง
นี่ครับในกล้องหน้ารถเนี่ยมันจะมองประมาณนี้แต่ความจริงแล้วมันชันมากกว่านี้นะครับแล้วก็ จะเป็นเนินชันแบบนี้อยู่ตลอดเวลาการเดินทางแหละครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยควายภูเขา นี่เหรอฮะ นี่เหรอ
ที่อยู่ขวามือ เดี๋ยวไปจอดข้างหน้าก็ได้
ต้นจากไหน
ข้างหน้าก็มีพาไปจอดข้างหน้า
ถึงสะพานประวัติศาสตร์ลูกเดี๋ยวเราแวะแป๊บนึงนะ